ก้องซด พชร์มู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมชาวก้องซดพชร์มูฮะวันนี้อยู่กับผมครับเจิ้นครับ
ก๊อฟแก๊ปค่ะ
ครับผมคุณผู้ชมครับวันนี้ผมบอกเลยนะ ว่าเราจะมามูกันแบบครบเครื่อง
โอ้โห
คำว่าครบเครื่องหมายถึงว่านะครับทั้งมูด้วยนะครับและที่มูแห่งนี้ก็มีที่มูแบบ
ค่ะ
unseen หลาย ๆ ที่
ค่ะ
เราได้รวบรวมนะครับเรียกได้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ขลังขลังรวมในที่เดียว
ศักดิ์สิทธิ์ ค่ะ
แล้วก็ที่นี่คนนิยมมาเที่ยวมาก
จริง
แน่นอนครับถ้าเราพูดถึงสถานที่ในการมูครับในจังหวัดฉะเชิงเทราหรือว่าแปดริ้วเนี่ยคุณนึกถึงที่ไหน
ค่ะ ก็นึกถึงหลวงพ่อโสธรค่ะ
ครับ
อ่า แล้วก็เหมือนวัดต่างๆ รวมถึงอาหารการกินด้วย
ใช่ฮะและแต่ว่าที่ต้องพูดถึงเลยก็คือที่นี่ครับและตอนนี้ครับเราอยู่ที่วัดสมานรัตนารามนั่นเองครับเมืองแปดริ้วนั่นเองครับและจุดไฮไลท์ของที่นี่ครับก็คือองค์พระพิฆเนศปางนอนเสวยสุขที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยฮะ
ค่ะ อ่า ค่ะ โอ้โห อ่ะ
อย่างที่บอกไปพี่แก๊ปนอกจากองค์พระพิฆเนศแล้วนะครับที่นี่ครับยังมีองค์เทพอื่นๆเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นพระราหูก็ดีนะครับหรือว่าพระบรมสารีริกธาตุในดอกบัวนะครับและที่สำคัญที่เนี่ยลูกเล็กเด็กแดงใครมานะคือ
ค่ะ อ่า ค่ะ
happy สุดๆเพราะว่ามีโซนตลาดมีของกินด้วยเรียกได้ว่าครบจบมูในที่เดียวพร้อมยังที่จะปัง
โอ้โห พร้อมแล้วค่ะเพราะว่าเตรียมตัวตั้งใจนะคะ
พร้อมยัง
มามูเพื่อตัวเองแล้วก็คุณผู้ชมรายการก้องซดพชร์มูด้วยค่ะ
เพราะฉะนั้นครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปมูกันเลยดีกว่าครับ
ไปเลยค่ะ
คุณผู้ชมครับคนไทยเรานับถือพระพิฆเนศเป็นเทพเจ้าแห่งความรู้และความสำเร็จตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินความรักปัดเป่าอุปสรรคทุกภัยหรือแก้ไขปัญหาต่างๆหรือเรียกว่าขอพรท่านได้ทุกเรื่องครับและภายในวัดสมานรัตนารามก็เป็นที่ประดิษฐานองค์พระพิฆเนศปางนอนเสวยสุของค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยมีเนื้อองค์เป็นสีชมพูครับซึ่งมีขนาดความสูงถึงสิบหกเมตรความกว้างสิบสี่เมตรมีความวิจิตรงดงามและรอบฐานมีพระพิฆเนศปางต่างๆอีกสามสิบสองปางด้วยครับ
หลังจากนะคะที่เราได้กราบไหว้องค์พระพิฆเนศปางนอนเสวยสุขเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้องอย่าลืมเลยค่ะพี่เจิ้นขากับการไปกระซิบหูหนูมุกซิกะนะคะ ต้องบอกเลยว่าเป็นต้นห้องขององค์พระพิฆเนศค่ะ
ครับผม ครับ
เพื่อที่เราจะได้ฝากคำอวยพรต่างๆ ไปยังองค์พระพิฆเนศซึ่งนะคะต้องบอกก่อนปกติเราจะต้องมายืนทางด้านหลังของหนูมุสิกะนะคะแล้วก็ใช้ปากพูดนะคะ
ครับ
แล้วก็เอามืออีกข้างนึงเนี่ยปิดหูหนูอีกข้างเอาไว้ เพื่อไม่ให้คำที่เราพูดออกไปเนี่ยมันแบบลอดออกไปโดยที่ไม่ได้อยู่ในหูหนูอ่ะอ่า
ครับ ครับผมเนี่ยเพราะว่าเป็นการเชื่อว่านะครับว่าคุณหนูมุสิกะนะครับจะนำข้อความทั้งหมด
ค่ะ
ไปบอกให้องค์พระพิฆเนศทราบและทำให้คำขอพรของเราจะสำเร็จผลนั่นเองครับคุณผู้ชมครับนอกจากองค์พระพิฆเนศที่เป็นที่สักการะบูชาและเป็นจุดเด่นสำคัญของวัดสมานรัตนารามแล้วนะฮะและภายในวัดครับยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกหลายองค์ประดิษฐานอยู่ด้วยหลายจุดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับพระบรมสารีริกธาตุในดอกบัวกลางแม่น้ำที่วิจิตรและก็สวยงามมากๆครับกราบไหว้เพื่อขอพรเพื่อเป็นความสิริมงคลในชีวิตครับ
ค่ะแล้วก็ยังมีพระพิฆเนศปางปาฏิหาริย์หนึ่งร้อยแปดกรด้วยนะคะมีความเชื่อว่านะคะไปไหว้ขอพรพระพิฆเนศปางปาฏิหาริย์หนึ่งร้อยแปดกรเนี่ยจะนำมาซึ่งความสำเร็จและจะเกิดขึ้นนะคะได้อย่างรวดเร็วทันใจเลยค่ะ
ครับรวมถึงครับพระราหูครับตามความเชื่อในการขอพรบูชาพระราหูครับจะทำให้เกิดโชคลาภและความสำเร็จอีกทั้งยังมีชื่อเสียงในเรื่องของการแก้ปีชงอีกด้วยครับ
และจุดนี้นะคะก็คือพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณค่ะช่วยขจัดปัดเป่าสิ่งที่ไม่มีนะคะสิ่งที่ติดขัดให้ชีวิตเนี่ยกลับมาราบรื่นค่ะ
ครับผมครับและยังมีพระโพธิสัตว์กวนอิมปางประธานบุตรหรือประธานลูกนั่นเองครับซึ่งเป็นองค์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยหากมาไหว้ขอพรจะนำมาซึ่งโชคลาภรวมถึงบุตรสมดั่งใจหวังครับ
ปิดท้ายค่ะที่เท้ามหาพรหมนะคะขอพรในเรื่องหน้าที่การงานจะส่งผลนะคะให้ประสบแต่ความสำเร็จทุกประการค่ะ พี่เจิ้นค่ะตอนนี้นะคะเราก็กราบไหว้องค์พระพิฆเนศซึ่งอยู่รอบๆองค์พระพิฆเนศปางเสวยสุขครบสามสิบสององค์แล้วนะคะสามสิบสองปางด้วยกันต้องบอกเลยนะคะมีความเชื่อกันว่าถ้าเกิดเราขอพรนะคะครบวนรอบทั้งสามสิบสองปางสิ่งที่เราขอไว้จะประสบความสำเร็จ
ครับ ครับ อ่านี่ถือว่าเป็นความรู้ใหม่สำหรับผมเลยนะเพราะฉะนั้นครับหากใครนะครับที่มาที่นี่ครับวัดสมานนะครับอย่าลืมนะฮะมามูกันจุดนี้ด้วยแล้วก็ยืนวนให้ครบนะครับฮะ
ใช่ค่ะ ครบจบที่วัดนี้วัดเดียวเลยพี่เจิ้นวันนี้อิ่มเอมมาก
ใช่ครับ อิ่มมากจริงนะฮะเรียกได้ว่าครับใครที่มามูกันที่นะฮะจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับผมเชื่อว่าทุกคนจะต้องมาวันนี้อย่างแน่นอนนะฮะเพราะว่าถือว่าเป็นขึ้นชื่อของ
ค่ะ ใช่ค่ะ ชื่อดังเลย
ฉะเชิงเทราเลยนะฮะยังไงก็อย่าลืมมาขอพรในแบบที่พวกเราแนะนำไป
อ่า
ปังอย่างแน่นอนครับ
แน่นอนค่ะวันนี้ค่ะเราสองคนต้องลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ
ก้องซด พชร์มู